And on and on we'll go.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนพี่น้องเนาะ สวัสดีตอนสวยๆเติบพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีมากพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะฝนตกรินอย่างเงี้ยมื้อนี้สองมื้อแล้วพี่น้อง บ้านพี่น้องทางพุ่นทางไกลทางไกลพี่น้องจังไดเนาะฝนตกดีทางนี้บ่อันนี้ตกฝนพี่น้องฝนตกไอ้ได้สองสามมื้อแล้วสองมื้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ตกเหมือนกันพี่น้องตอนนี้รินแง่แง่อยู่เดี๋ยวนี้รินนะครับก็ตื่นมาก็หาหญ้าให้งัวพี่น้องนะครับ อยู่กับบรรยากาศตอนนี้บ้านสวนนะครับบรรยากาศบ้านสวนตอนนี้ หาหญ้าให้งัวเพิ่งแล้วพี่น้องหาหญ้าให้ลูกๆเพิ่งแล้วนะครับก็ได้ถ่ายแอนมันฝนตกพี่น้องบ่เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าโทรศัพท์มันถึกน้ำเนาะครับเนาะก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องครับซาเล้งนี่ก็คือนี่ซาเล้งคู่ใจพี่น้องซาเล้งตัดหญ้ามาให้งัวนะครับผม คือเป็นกิจของเราตอนเช้าที่ตื่นมาต้องทำพี่น้อง หลังจากนี้เราเข้าไปอาบน้ำพี่น้องอาบน้ำกินข้าวกับไปตำเจียวต่อนะครับผมไปตำเจียวอีกนะครับ นี่คือภารกิจแต่ละมื้อพี่น้องเลี้ยงลูกๆเฮามากกับต้องเลี้ยงเพื่อนนะครับเฮาต้องเลี้ยงเพื่อนเพราะว่าเฮาได้เลี้ยงเพื่อนแล้วเฮาต้องดูแลเพื่อนนี่ดีนะครับผมอย่าให้เพื่อนหิวเนาะก็มีเฟืองนะพี่น้องมีเฟือง มีอาหารคนกินนะครับ ลูกสาวแต่ละตัวแซ่บบอตุ้ยนุ้ยน้องตุ้ยนุ้ยพี่น้องตุ้ยนุ้ยในปุ่มปุ้ย <laughs> ลูกสาวเพิ่นอายกล้องเพิ่นก็ลีเฮ้ยเจ้าสาวพี่น้องใครอยู่ได้ตัวแม่ทุกตัวอยู่นี่มี10ตัวพี่น้องมี10ตัวได้ตัวแม่ทุกตัวหลายคนก็อยากว่าอยากใครอันต้นยางนาให้เบิ่งแน่พี่น้อง ก็บ่ทันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันบ่ทันได้เฮ็ดหุ่นพี่น้องเพราะหญ้ามันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหญ้ามันขึ้นมันแนมบ่เห็นนะครับเดี๋ยวสิเอากล้องหลังให้เบิ่งเดี๋ยวสิเอากล้องหลังให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็ดไก่พี่น้องเกียเป็ดเกียไก่อู้น้ำขึ้นหลายแล้วนะครับ ตอนนี้คงจะหิวเกียเป็ดเกียไก่พี่น้องเบิ่งนำบางทีก็ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องตอนนี้ฝนตกเลี่ยนๆเนาะนี่พี่น้องมันแนมบ่เห็นนะครับ คือตอนนี้หญ้าถ่วมมันบ่ทันได้เฮ็ดหุ่นให้มันบ่ทันได้เสียหญ้าออกนี่พี่น้องซุ่มๆอยู่ข้างโคกอะประมาณนี้นะครับผมแน่แล้วซุ่มมันหญ้ามันบ่อันเนาะ ประมาณซ้ำนี่แหละพี่น้อง ซ้ำนี่แล้วนะครับซ้ำนี่แล้ว ก็ติดอยู่เดี๋ยวสิมาเสียหญ้าออกให้มันอยู่พี่น้องเดี๋ยวมาเสียหญ้าออก ก็ติดลายอยู่ สิมาเสียหญ้าออกให้มันเพราะว่ามัน หก ตัดหญ้าออกเสียหญ้าออกให้มันอยู่นะครับ เช้า บรรยากาศตอนนี้พี่น้องฝนตกลิ่นๆนะครับบรรยากาศพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะพายุเข้าฝนตกลิ่นๆนี่ครับเบิ่งน้ำ ในน้ำนะพี่น้องมันเกิดสิลิ่นนี่พี่น้อง ในน้ำ โอ้ห้างตัวเว้ยลืมให้พี่น้องว่าห้างตัวล่างพุ่น โอ้ทางพุ่น บ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมัน ฝนตกบ่ได้ย่างไปเดี๋ยวพี่น้องให้เบิ่งรอเนาะมันมีอยู่ นะครับ S S นี่ พี่น้องเอาไปข้างบน พี่น้อง นี่นะครับ นี่คือรังต่อที่เขาเลี้ยงไว้พี่น้อง เขาเลี้ยงไว้ คุณห้างหนึ่งอยู่คุณพี่น้องห้างหนึ่งอยู่คุณ ไป เลี้ยงไว้ เสร็จละ พี่น้องห้างหนึ่ง ครับ หนึ่งรัง รับห้างตัวเนาะ อากาศตอนเช้าๆตอนนี้ตอนบ่เช้าเนี่ยพี่น้องสวยเตือนเวลามันขึ้น ส่งขึ้นเสาซื้อนี่ห้างหนึ่งอยู่นี่ พี่น้อง ห้างหนึ่งอยู่นี่นะครับ เอาไว้ นะครับ อีกห้างหนึ่งอยู่ฝั่งพูนพี่น้องทั้งหมดอยู่นี่8ห้างนะครับ พูน ห้างหนึ่งอยู่ฝากกันพี่น้อง จุกเกี่ยวพูนพูน พูนครับพี่น้อง อยู่ฝั่งซ้ายพุ่นนะครับ ฝั่งซ้ายพุ่นเนาะเนาะ อยู่ฝั่งซ้ายพุ่นนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายพุ่นกสิ เลี้ยงไว้พี่น้องพ่อได้กินเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้กินพ่อได้อยากไผมาหากับพ่อได้แกะเอาใส่สูตรแกะกินเลยนะครับ คือตอนนี้นะครับ เมาไม่พี่น้องมือนั้นถ่ายคลิปใบตอนนั้น บักเมาพี่น้อง บักเมาบักเมา ชีวาอยู่กับคุณพ่อมือนะ สุกไปเลยพี่น้อง มันมืดเนาะ มันมืดมันมืดเสียงมันไม่ได้ พี่น้อง ดกดกนะครับ แบบดกเลย ดกแห้ง พอตำแล้วพี่น้อง พอตำแล้ว รับบักเมานะครับแล้วก็ ที่ตำเจียวพี่น้องมองแพ็กแก้วมองแพ็กหยัง นะครับตอนนี้เฮ็ดแล้วแล้วนะครับผม ทำเสร็จแล้ว ที่ว่าไทยเรื่องงวดก่อนพี่น้อง ที่ว่าจะเฮ็ดมองแพ็กแก้วแพ็กหยังติดแอร์บ่ทันได้ติดให้เพิ่น ทำเสร็จแล้วนะครับผม เฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้องนะครับผม นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เหลือติดแอร์พี่น้องเหลือติดแอร์นะครับ เหลือติดแอร์เพิ่น เหลือติดแอร์แล้วก็ เสียเอามาแพ็คในของในหันเลยพี่น้องจะมาแพ็คในหัน ตอนนี้ น้ำก็เต็มสระเรียบร้อยแล้วพี่น้องเต็มสระแล้ว โอ้ครับบรรยากาศ หลังห้องกกล้วยพี่น้อง มีกล้วยมี หยังกินนะครับ ตอนนี้ ให้นี่ได้ปล่อยปลานะครับให้นี่ ปล่อยปลาแล้วนี่พี่น้อง บ้านสวน ได้ปล่อยปลาครับให้นี่ เอาปลามาลงเรียบร้อยพี่น้องนี่ ปีใหม่เจอกันนะครับผม เขาเกี้ยวเขาเจอกันเลยนะครับสำหรับให้นี่ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องปลาเค็งครับผม เค็งปลาดุกเสียบลงนะครับนี่ตัวใหญ่พี่น้อง3 ตัวโลพี่น้องเอามาปล่อยนี่ตัวใหญ่แล้วนะครับเอามาปล่อยนี่ 3-4 ตัวโลก็มีนะครับผมคือบรรยากาศบ้านสวนตอนนี้พี่น้อง นี่คือบรรยากาศบ้านสวนตอนนี้นะครับผม ฟังผลก็มีครับพี่น้องห้างต่อห้างผลฟังพูนผลนะครับ เดี๋ยวน้ำหัวพี่น้องเดี๋ยวน้ำหัว หอยมีน้ำหัวนะครับ แปลงหญ้าเฮานะครับผมแต่นี่คือแปลงหญ้าให้งัว ตัดให้งัว เมื่อเช้าตัดรอบพุ่นพี่น้องต่อขาลอกขางเลื่อนไทยเมื่อเช้านี่ ตัดอยู่ขางเลื่อนไทยฟังของผลฟังทั้งพ่อนอนพี่น้องทั้งพ่อปูนอน คุณปูนอนเนาะพี่น้องเนาะทางฟังพุ่น นะครับ ฟังนี่รถลงมาเลยพี่น้องมัน ฝนตกลิ้นรถมันฟรีลงมาเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนนี้พี่น้องพายุเข้า นะครับ เดี๋ยวห้องกับสิไป อาบน้ำพี่น้องสิไปอาบน้ำกิน ข้าวแล้วก็สิไป ตำเจียวต่อนะผมตำเจียวให้พี่น้องต่อนะครับ ตำเจียวต่อนะครับ ผู้ใดเฮ็ดหยังงูอยู่หั่นใต้ศาลานี่ ผู้ใดเฮ็ดหยังวะ
ป้าป๋าพี่โอ้พ่อไป
ผู้เฮ็ดหยังวะ
เอ้ยลุกขึ้นดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ็ดหยังกัน โอ้ยใจ นาฬิกาก่อน
ไปยังโอ้ยป้าป๋าถ่ายคลิปป้าป๋าไม่ได้คุยกับสาวเลยป้าป๋าถ่ายคลิปนี่
ไปได้คลิปเดียวนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาจอบเบิ้งว่าพอเพิ่นนั่นถือโทรศัพท์คุยวิดีโอคอลไป
โอ้ยพอถ่ายคลิป เพิ่นให้คือเพิ่นให้กันบ่
เออมันรักก็รักก็ไทยพ่อเพิ่น
โอ้ยพ่อ ครับฝนตก
เสแสร้ง
กลางไว้ดีฝนตก พ่อมาถ่ายคลิปเพื่อกันพ่อถ่ายคลิปแนวพี่น้องพ่อกับสีเบนเกียร์เกียร์ไก่พ่อกับสีไปเอาหญ้าเอาหยังให้งัว แล้ว
เราไปดูคอกวัวเข้ามา
ไปหุ่นพ่อเกียร์งัวแล้วไปเบิ่งไปหุ่นเดี๋ยวพ่อนำไป เดี๋ยวพ่อไปสิไปอาบน้ำตำเจียวต่อ นะครับพี่น้องตอนนี้บรรยากาศนี่คือสาเก่าพี่น้องสาเก่านะครับสาเก่าฝั่งนี้ก็สิมีปลาอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือสาเก่านะครับ
ข้าวเนี่ย
ฮะ โอ้ยฝนตกลิ้นเงี้ยๆอยู่ฝนนี่คือฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้ยส่องตำกันก็ส่องไงเขา ส่องตำกันก็ส่องไงเขา
สวัสดีค่ะ
ทำทานไทย
คือพอเพิ่นบ่ได้
ทำทานไทยซิเนี่ย
อ๋อ
เอากระทั่งทางสวัสดี
นั่นดาสวัสดี
ว่า
เพิ่นจำชื่อ
ได้ยังกินได้ยังกิน
ลาบหมู
ลาบหมูค่ะเพิ่นจำชื่อสองสองพ่อเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ้านเพิ่นฝากซองให้พ่อเพิ่นเมื่อวานนี่
เห็ดละโง
หมอยหยุบหยิบมาสั่น
นี่ยังหอยหยุบหยิบ
หมอยหยุบหยิบมาสั่นจำชื่อพ่อบ่ได้ อันที่ลุยชาแนลออดยาวชาแนลอันที่แม่สายกินแล้วก็หมอยหยุบหยิบอ๋อก็อย่าวางสั่นพ่อไปชื่อสั่นได้เอาชื่อไหนที่ไหนนี่มาได้
เมื่อกี้ว่ายังเอากินเนี่ย มาพ่อคุยรักคุยสาวบ่ เห็นว่ามีวิดีโอข้อบ่พ่อให้คลิปข่อยบอกผู้เดียวนะ คนไปรีจนก็พอ
เราคุยสาวสมบัติ หรือคุยอยู่บ่ ไปห้อยเข้าวางไหน หรือคุยอยู่บ่
เฮ้ยพี่จอมเขาไปไหน เสียงใหม่
มือนี่บ่ท่าแป้งเพราะว่าท่าเบิดแล้วแต่มื้อคืนแม่นบ่ คือนั่ง
อ้ำเขา
ท่าเบิดแล้วแต่มื้อคืนแม่นบ่
เนาะอย่างยุคของให้ ก็เลยบนน
ลุย
โอ้ยไก่โพด
หนูไปดูออฟฟิศมาหรือยัง
แซ่บอยู่กินเขาได้ แซ่บยนบ่เป็นตะเยินไปไหนยนบ่
ทางพนักงานจำเจียวที่ได้ออฟฟิศที่ได้ที่แต่แล้วดีบ่
แบบดีเด้อแต่ว่ามือ
เป็น ยังไงอันเฮ็ดอันให้มันขึ้นคนเบิ่งหลายบ่ออกกำลังกายให้มันขึ้นเนี่ย
เออมันบ้านไหนมา
ยกขานะออกกำลังกายมันขึ้นไหมบีบขาให้คนเบิ่งหลายเห็นบ่
คิดว่าแล้วเรียบร้อย
เออข่อยก็สิไปหาเกียร์เกียร์ไก่ต่อ
ดอกเรือ
ฝนตก
ไม่ได้บ่ได้ว่าเด้อ
บ่ตัวบ่ตีเด้อ
เอาคือเดี๋ยวมานั่งเว้าอยู่นี่
เอาน้องขึ้นหอด
บ่
เห็นจะแค่ก็เลยเนี่ยมานั่ง
บ่ เห็นตำเตียวทนๆอยู่หั่นมา
ใส่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเราทาแป้งกับบ่นี่คือหน้าสดเลย
โอ้โหอย่ามาแย่งเด้อ
ฮะ
ล่างนานแล้วก็ไม่คิดถอดสีจับไปให้อันสีจับไปอันอบหมูต่อ
นี่ตัวจริงกันวะชีวิตจริงกันวะ
จะเรียกว่าอาบน้ำแต่งตัวนะคะ
อืม
เดี๋ยว
อยากเก็บผักบุ้งมาผัดนะ
ฮะ
เออ หมูขอกินมาแล้วเนาะหมูสวยก็ได้เอ้า
เอายังต้มเขาอยู่
สวยหล่ะสวยใส่อีก
แน่
สิไปเก็บผักบุ้งบ่อยู่นี่เห็นสิไปเก็บผักบุ้งเห็นบ่
เกี่ยวกับผีโอ้
เออปิดคลิปให้แน่นายแล้วล่ะนี่ปิดคลิปเนี่ย
ส่วนก็มีนะคะ
สิไปเก็บมาให้เอา แจ้งมาสิไปเก็บมาให้เนี่ย
เอาบุ้งมาผัดไฟแดง
ผักอยู่สวนเราก็มีนะคะ อยู่บ้านสวนมีกินเบิดสุอยางพี่น้อง
เอาปิดคลิปให้แน่บัดลาพี่น้องให้แน่ ฝากซองให้แน่ก็สิปิดคลิปข่อยก็สิเป็น ขาเป็ดขาไก่ข่อย
มันไปไหน
สิไปเก็บผักบุ้งมาให้
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอา
เอาไม่ได้ดัน
ตอบหน่อยแน่แน่
อ้าวพี่น้อง
เอา
พี่น้อง
อยู่ส่องเจ้าพระกสิหูอยู่ตัว
จ้าจ้าจ้า
And on and on we'll go.